โอ้โต บินหลาย เห็นบ่ ทุกคนมึงดูพอ เห็นแล้วจังได้มัน เอาเสือติด บ่ล้มฮะ สิ บ่ล้ม ลงมาได้ ก็ว่าทำบิ่งหรือว่าทำ กองกอยทุกคน กราบสบายดีทุกคนเข้าสู่ช่องจึกแห่งเลยอีกเช่นเคยเนาะ อ่า อี พี นี้ทุกคนเฮาก็พาทุกคนมาเบิ่งถ้ำนะ มันเป็นถ้ำบิ่งหรือว่าถ้ำที่แบบสมัยโบราณเพิ่น ที่แบบว่าเขาเคยพบเห็น พบเห็นเป็นพระบ่แม่นนะเป็นพระทุกคนว่าผิดว่าถูกอยู่ พระพุทธรูปทุกคนเออ เพิ่นพบเห็นชาวบ้านเพิ่นแต่มีคนเคยเข้าแล้วนะถ้ำมันนะ เข้ามาก็เลยแบบ ออกมาเลยสติบ่ดีนะ แต่เฮาก็บ่ได้ลบหลู่ดอกเป็นหยังเฮาจังไปเฮาบ่ย้านเฮาก็ย้านคือกัน แต่เฮาอยากไปเบิ่งพิสูจน์เบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าถ้ำน่ะมันเป็นถ้ำอิหยัง แต่ผู้บุคคลก็ว่าถ้ำผีกองกอยทุกคน แต่เฮาถามเบิ่งแบบว่า คน ใกล้บ้านเคียงเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าบ่มีไผกล้าลงเลยนะทอแต่มอผู้เดียวขึ้นมาก็บ้าเลย แต่ว่าเฮา กับบ่าวสี ไปเข้าถ้ำมื้อนี้ทุกคนเพราะว่าเฮามาสองคน แต่ตอนนี้เฮาก็ยังหาถ้ำเพราะว่าเฮาบ่เห็นนะ ขนาดบ้านเพิ่นเองก็เห็นแต่เพิ่นก็ยังบ่กล้าดอก เฮามานี่ก็เขตดงเลยทุกคน เขตดงเขตป่าสงวนเลยแต่ว่าเฮามาอยู่นี่ เขตไร่เพิ่น ไปทุกคนจังไดก็ไปติดตามนำกัน ว่ามันจะเป็นจังไดถ้ำนะทุกคน เฮาสิเข้าเบิ่งนะ ไป ตอนนี้เฮาก็ย่างมา เขต ห้องนะทุกคนแต่เฮาบ่ฮู้ว่าถ้ำมันอยู่หม้องใด เฮาไปนี่ก็ เอาไปโคมมานำแล้ววะ อันเด้ หมอซีเอาไปโคมมานำ ไปกับหมอซีเพิ่น
มันก็อ้อม
มาได้ มันก็อ้อม
หมดแล้วบ่
แต่เฮาก็บ่จักดอกทุกคนว่า มันอยู่หม้องใดถ้ำเฮาก็สิพยายามเดินหาเลยแต่เพิ่นว่า ถามอันแม่เฒ่าเพิ่นน่ะนะเพิ่นว่าอัน ถ้ำมันอยู่ใกล้ๆกับ ใกล้ห้วยบ่แคมห้วยบ่เพิ่นว่าจักว่าได้เฮาก็ พังแบบว่า บ่จื่อบ่ได้นะเพราะว่า บัดเดียว มาเขตนี้เป็นเขตที่แห้งแล้งเหมือนบ่มีน้ำในบนห้องจักสิเห็นหรือบ่เห็นเด้อทุกคน ไปเบิ่งนำกันนี่แหละอันนี้ก็บ่เคยมาจักเทื่อแต่ได้ยินนั่นผู้ใหญ่เขาเว้าเลยค่อยมาอ่านค้นหาประวัติจักสิเห็นจักบ่เห็นเบิ่งไปนี่แหละตอนนี้พวกเราก็ยังเยื้องหาอยู่นะจักอยู่หม้องใดจักมันอยู่หม้องใดถ้ำตอนโอ้โตมีแต่ทุกคนมีแต่เฮาสิไปหาโอ้โอ้มีแต่เฮาสิหาไปเลยนะทุกคนเพราะว่ามันบ่เห็นแล้วมันเฮ็ดมาให้เห็นบ่เนี่ยอยากเบิ่งซื่อๆนะบ่แม่นเฮ็ดหยังดอกตัวนี้มันเป็นถ้ำทุกคนน่าจะแม่นตัวนี้บ่จังไหนได้เห็นบ่นี่โขงหินกว้างอยู่บ่บุลุมดูสิ
กว้าง
ฮะ
กว้าง
น่าจะแม่นตัวนี้ลงก็
กว้างเอียง
ฮะ
ลอดเข้าไปบ่ทันมีแต่ลอดไป
อะไร
ลอดมันคือลอดเข้าไปแบบว่า
ลองไพ่ซองเบิ่ง
ไม่ใช่
แม่งอยู่บ่ไพ่
อืม
เป็นน้ำ
เดี๋ยวจะเทิงคุณ
จัง
เดี๋ยวจะเทิงได้ไหม
โอ้น่าจะแม่นตัวนี้แหละเสียน่าจะแม่นตัวนี้แหละทุกคนเด้อเพราะว่าถ้ำมันกว้างหลายเติบนะน่าจะแม่นตัวนี้แหละถ้ำที่เขาว่าถ้ำบิ่งนะหรือแนะนำว่าถ้ำกองกอยทุกคน นี่ทุกคน สมมติว่ามันเป็นหูลงหลุมนะดักลงหลุมนะ เห็นบ่ ถือว่าทำในกว้างเลยเติม เดี๋ยวซุมเฮาสิ ลงไปมันหูหลุมๆนะ มันมีทางอยู่ แต่ว่าต้องไป ผู้หนึ่ง ไปผู้เดียวก่อนไปสองคนบ่ได้เพราะว่า หูหลุมนะมันมันแคบทุกคน กูรู้สึกว่าได้ยินกลิ่นเหม็นๆว่ะ หูดังมึงไปได้
ทำให้ยังสักหน่อยนะ
โอ้โหเป็นผู้ใด ไม่ใช่บิ่งมึงวะนะ
บินออกเลย บ่จะบินไปทางไหนเนี่ย
เขาได้ยินแบบกลิ่นเหม็นๆทุกคน แบบกลิ่นกลิ่น กลิ่นสาบแบบมีอย่างตายในถ้ำตัวนี้ ลูกขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อลูกบ่ได้ลบหลู่ได้ ขอ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละ ว่ามันเป็นแบบใด มันมีค่าของใจนะเฮาก็ บ่แม่นว่าสิมาลบมาลู่เจ้าถิ่นเจ้าทานดอก นี่เขียนเลย โอ้โหเข้าไปในอยู่เลย เข้าไปในอยู่ทำนะ แต่ปัญหาว่า เข้าได้มั้ง เดี๋ยวมันมีพองอยู่บนนี้แหละ
นี่
ถึกแล้วถึกแล้ว
ลงว่า
อืม
ก่อนดู
เอาทุกคนวันนี้เราจะเข้าบนเพื่อนนะนี่เห็นบ่ บ่ทำนะ เข้าไปเบิ่งว่า มันมีหยังทางในนะแต่เราก็ บ่ได้ลบหลู่ดอกทุกคน เราก็บ่ได้ลบหลู่ดอก แต่เราสิเข้าก่อนแล้วก็บ่ซีเข้าตำลังเพราะว่าเข้าสองคนบ่ได้ ตอนมีกินเนี่ยเราลงไปตอนนั้นทำตอนนั้นมันบ่แม่นทุกคนปัดลงไปแล้วมันสุดเนาะ
แม่น
มันเป็นถ้ำต่างหาก นี่แหละน่าจะแม่นตัวนี้ เบิ่งเข้าก่อน ลงอยู่บ่ เอ้า มาเข้ามาเข้าเลยนะทุกคนนะบ่ได้ตัวได้เนี่ย
ไปต่อได้บ่เนาะ
ไปเข้ามาอืมบ่ได้เตรียมเลยสมมุติเข้ามาจริงเลยทุกคนบ่มีการเตรียมการจัดสร้างนี่อยากเข้ามาเบิ่งอยากรู้อยากเห็นนะคิดเบิ่งนี่หัวเฮากับมันนี่เบิ่งพอมันจะสิต่ำกันทุกคนโอ้โอ้เกี่ยงเลยแท้นี่เห็นบ่เออสิมาลงเป็นน้ำเฮ้ยไปทำอีกบ่ลงโอ้ไปทำอีกเด้อบ่ลงได้เห็นบ่ยิงดูก้มยิงโอ้เห็นไหมเนาะยังดียังดีบ่แจ้งอืมบ่ต้องไปทำลงเพราะว่าเฮาลงบ่ได้ดอกตัวนี้น้ำเนาะยังดูพอมาไหนพอยังเข้าไปเบิ่งดูบ่ไหน
เอาไว้
โอ้ตัวนี่แหละทุกคนทำก็ถือว่าเลิกพอสมควรเติบแต่บ่ไหนมันรอดบ่ได้แล้วบ่ไหนนะเห็นบ่นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วฮะปองน้อยๆนึงมันมีทำอยู่แต่ปองน้อยๆแต่ว่าของเขาบ่ได้แล้วจะเบิ่งหินนี่นะนี่หินนั่นพอโอ้โอ้บ่มีไฟลงบ่นี่เด้อสาซุมเฮาละยินเนาะ
อืม
เฮาถามเขาฮะไผบ่กล้าลงมามื้อนี้ทุกคนชาวบ้านเขาแต่เฮาก็ลงมาหาอันศึกษาความรู้เบิ่งนะแต่เฮาก็บ่ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอกแต่มันเคยมีคนลงมาเทื่อนึงยันมาเฮ็ดแนวบ่ดีกว่ามันแล้วขึ้นหลังจากขึ้นแล้วก็เป็นบ้าเลยเขาว่าเฮาถามแม่เฒ่าเพิ่นนะอันนี้แหละเขาว่าทำบิ่งหรือว่าทำกองกอยทุกคนมันก็สุดแค่นั้นแหละแต่บนนี้มันลงไปบ่ได้นี่นี่บนนี้นี่บนบาซีกันครับเนาะสิโอ้ยมันเป็นน้ำออกบ่อได้สิเบิ่งมึงฮะ
ใช่
ออกบ่อมาแต่เฟ่เฟ่ยังดูโอ้โอ้จะเบิ่งดูนี่น้ำค่ำได้นี่นะเฮ้ยมีคนนก เห็นป่ะทุกคน ขนนกนี่ ฮะ เสียงยังไง ฮะ
จากแล้ว
ดังคุกคุกคุก ลูกมันมาลบลูได้นี่ดังแต่บลุมนี่บลุมน้ำนี่ทุกคนเห็นบ่ เป็นน้ำหมดเลย เข้าไปในอีกเลยพวกแต่เอาเข้าบ่ได้ดอกมาต่ำโพด เพราะว่ามีน้ำอีกมันสิเปียก ได้ยินสองบาทเสียงดังคุกคุกคุก จักเป็นเสียงอีหยัง
นี่ เจีย
หึ
นี่เจีย
ข้างเข้าทุกคน ยังดูยังดูเดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย ข้างเข้า บิ่งเจียไปแล้ว เรามีทำบ้านบ่ อันนี้ คลิปนี้เขาที่แบบบดบดบดสิบดตัดต่อเลยทุกคนยาวๆเลยตัวนี้ เรียวๆไปเลย ไป
ขึ้นไป
ออกมานะ เพราะว่าลงดุมบ่ได้ทุกคน โอ้ย ชูเจ้าเงียบดู ชูเจ้าเบิ่งด้วยนะ โอ้ทางออกนะ อ่ะจับกล้องดู โคมโคมก็จับบ่ จับก็ได้โคมไปนี่ก็ได้ ยากเลยทุกคนเลย บ่ได้อาหารได้ คนอ้วนรอดบ่ได้ดอก น่าเชื่อ บ่ ทุกคนเบิ่งคักๆ ไปขึ้นก่อน โอ้ตัวเปื้อนจนหมด เดี๋ยวนี้ ทางลงถ้ำ มาได้
เป็นเปล่าเปล่า
ฮะ
บินร้ายมั้ย
เห็นบ่ ลงมาอีกตัวนี้ มันสอดกันบ่ ฮะ เพราะว่าถ้ำมันร้ายมันลึกลับพออยู่ไสโอ้เจ๊เจ๊เจ๊
อืมเอาเลย
โอ้ทุกคนมึงดูพอเห็นไหมถึงได้มันเอาเสือตีด้วยเสือโอ้โอ้ยกับแก่เห็นไหมได้จังเอาได้นะจับมาได้บ่บ่ปากบ่ปากอ่ะทุกคนอันนี้เรามาเจอบิ่งเลยเจ้าพ่อเขาว่าทำบิ่งของแท้นะบิ่งโคตรร้ายเลยยังไม่บอกเห็นบ่โอ้เห็นบ่เข้าในเดี๋ยวมันออกนี่เลยมีนี่โคตรร้ายเห็นได้จังเอาได้มั้ยเนี่ยเอาเกิบอันเอาใหม่เอาบ่เกิบบ่ได้แล้วเนาะโคตรเอาเลยทุกคนเด้อฮ้อนขนาดเอาฮ้อนเดี๋ยวเฮาอันหาวิธีเอากันกับบ่าวซีทุกคนว่าสิเอาอันบิ่งบ่
อืม
คนไทยก็ฮ้องหยังค้างคาวเนาะ
อ่า
ค้างคาวนะทุกคนว่าสิเอาค้างคาววิธีใดทุกคนอ่ะทุกคนอันนี้เฮาก็ออกมาแตะถ้ำแล้วนะเพราะว่าเฮาเห็นบิ่งแล้วเฮาบ่มีแนวเอามันเลยเฮามาเอาน้ำเล็บแมวทุกคนเพื่อเอาไปปาดให้มันเกาะกับปีกมันนะปีกค้างคาวนะเดี๋ยวเราสิเลาะเข้าไปในถ้ำเลยแต่ตัวนี้โป้ตัวโคตรเลยมันเชื่อมกันเลยทุกคนเพราะว่าเชื่อมกันแล้วก็มันมีรูน้อยนะทำกว้างอะไรทำตัวนี้แหละแห่งกว้างมันมีเฮาเข้านี่สาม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 ถ้ำเลยแต่ว่าทำเฮาเข้าตอนอันน่ะตันหมดบ่มีทางไปแต่ถ้ำตัวนี้ยังมีทางเข้าอยู่ไปเอาอันนี้แล้วก็เข้าในต่อทุกคนอ่ะเบิ่งทุกคนทางเข้าบ่ล้มฮะสิบ่ล้มลงมาได้เออว้าวเออโอ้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 บิ่งบิ่ง
โอ้
มาได้สิเห็น อยู่ไส อืมอืมตกแล้วตัวหนึ่งทุกคนเอาไปแล้วเอ้ยมาถือเอาดู
เอาได้เปรียบครับ
ได้แล้วตัวหนึ่งนี่ทุกคนถึกใช่
คนนั้นมันออกไป
หืม
คนนั้นไปตัวนึงกัน
โมซีกันเลยตัวหนึ่งไปมันเอานะมันไปพวกอะไร
มึงงัดอยู่หันมึงก็มึง
โอ้เนี่ยชิบหายเลยโอ้เกือบตำตาโอ้สิถึกเองอีกอันนี้ก็โอ้ยขาเครืออืมถึกแล้วทุกคนน้ำมันบ่อยากขมบ่ได้เฮ้ยโอ้ยโผวีไปวีมาเกาะเองโอ้พี่เลิกกันเลยได้บ่ได้ง่ายเลยทุกคนทางเขานี่กูโอ้ตัวเปื้อนจนมาเลยเหรอได้พูดโตกระเป๋าสีได้บิ่งแต่ลายเนาะลายแต่เอาบ่ได้เพราะว่าเอาน้ำมักได้แมวก็เกาะเกาะกะยังบินคือเก่าถือว่าหม้อนี้บ่ธรรมดานะก็บินตามหน้าตามตาบ่มันบินเจิดเวลามันนอนมันจับมันนี่ทุกคนนี่จับมันนี่มันเอาหัวมันนี่เอาปีกมันคุมหน้ามันนี่แต่มันเลยยินเสียงเขาแหละมันก็ไปไปมานี่เขาจะได้เดินทางพอแหละออกจากนี้ละเพราะว่าเขาเข้ามาสำรวจแล้วนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้พบสิ่งลี้ลับอย่างนะทุกคนอันนี้มันก็ บางผู้คนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่ทุกคน ใส่การวิจารณาการในการรับชมเด้อไปเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ แต่เฮาก็อยากพิสูจน์เบิ่งหั้นแหละว่า มันมีแท้บ่ผู้บุคคลเขาก็ว่า ทำผีกองกอยนะตะกี้หั้นนะแต่ข่าวอันสมัยสงครามเขาว่าตะเก่า แต่เช่นลูกหลานก็เพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่ผู้ใหญ่เพิ่น อ่ะเฮาก็อยากเว้าอีกเฮาสิมาเล่านะ เฮาก็สิมาเล่าให้ทุกคนว่าตะกี้นั้น บ่นี้เฮาสันนิษฐานเบิ่งนะ มันเป็นแหล่งที่พบ ระเบิดทุกคนเพราะว่าระเบิดแต่สมัยสงครามเนาะ ปีพศเท่าใดวะ หลายแล้วเฮาก็บ่ฮู้เฮาเป็นคนยุคใหม่ และพากันมาลี้อยู่นี่แต่ผู้บุคคลก็ ว่า ทำกองก้อยผู้บุคคลก็ว่าทำเจี้ย หรือว่าทำคำข้าวคันข้าว คนไทยเฮาฮ้องนะทุกคน นี่ อิงตามคนเชื่อ แต่เฮาก็มีบ่มื้อนี้ มันก็มีหั้นแหละแต่เฮาเพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาเห็นดอก อืม อืมคันเฮาอยู่ดี ทำดี บ่มีอิหยังสิมาทำลายเฮาทุกคน ไป เฮาก็ผู้ใดสิได้ออกจากถ้ำแล้วทุกคน อ่ะทุกคนวันนี้เฮาก็ออกจากถ้ำแล้วนะมีแต่เฮาก็สิเดินทางกับเบาสีกลับทุกคนเพราะว่า ตาบ้านเฮามานี่ก็โอ้ได้ละประมาณ ยี่สิบกว่าโลเนาะสิ ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโลทุกคน นี่เฮาก็สิเดินทางกลับ มาสำรวจเบิ่งว่า มันมีสิ่งลึกลับบ่แต่เฮาก็บ่พบเห็นนะทุกคน คือว่าแล้วเนาะมันก็เป็นสมัยแต่เก่าอันนี้มันก็ สมัยใหม่หลายผ่าหลายปีแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงหมดแล้วอิหยังก็ ผู้คนเขาก็เห็นให้เงินให้คำผู้บุคคลก็เห็นเรือทองทุกคนบ่นี้ แต่ผู้บุคคลก็พบเห็นกองก่อยผู้บุคคลก็พบเห็น หลายสิ่งหลายอย่างคือว่าและผู้บุคคลก็ เข้าไปนะฮะเฮ็ดลองดี ก็กลายเป็นบ้าแต่เฮาก็บ่ได้ลองดีดอกเฮาก็ขออนุญาตแล้ว เอาอยากให้ทุกคนเบิ่งแหละอืม อ่ะทุกคน ใครเข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้หรือว่าคลิปนี้ก็ กดติดตามให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเฮาสิไปลุยทางใดเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนคลิปหน้าจังเจอกันใหม่ว่าเฮาสิไปไสบ๊ายบายทุกคน